สัปดาห์ที่แล้วสั่งจาก Alpha Wolf มานะครับ เป็น falcam Maglink Quick Magnetic Shoulder Strap Lite นะครับ เป็นรุ่น 3143 หลายๆเดือนก่อนนะครับ เกือบปีละตรง strap ที่คล้องคอด้านบนเนี่ย มันจะมีความหนาแต่ว่าครั้งนี้เนี่ยคือคล้ายๆเป็น minor change ทำเป็นแบบตัวบางๆนะครับ เปิดมาเป็นอย่างนี้เลย ไม่ต้องไปแกะกล่องให้ยุ่งยากนะครับ ออกมาแล้ว เฮ้ย เนื้อดีว่ะ เนื้อสัมผัสดี เดี๋ยวขอแกะมาดูก่อน ไม่ได้ดูไอ้พวกวิธีการอะไรเท่าไหร่นะ ก็เปิดใช้เลย อันนี้ก็มีถุง falcam สกรีนมาให้เลย แล้วก็เป็นถุงสีน้ำตาลนะครับ สีตรงนะ ข้างหน้าเนี่ยสีตรง สีน้ำตาลเนี่ยแบบนี้เลย เป็นลักษณะเป็นถุง เอาไว้ใส่ strap อีกทีหนึ่ง จริงๆก็ไปใส่นู่นใส่นี่ได้หมดนะครับ แกะดูหน่อยข้างในมีอะไร อ๋อมี 3M อ่ะ ไม่รู้กันไว้ติดอะไร ดูก่อนว่ามันเอาไว้ติดอะไร นี่ครับ อันนี้จะเป็นแม่เหล็กครับ เนี่ยนี่คือแม่เหล็ก นี่คือแม่เหล็ก ก็มีความ แค่ถ้าแค่นี้มีความดูดเบาๆนะ ไม่ได้แรง แต่เดี๋ยวดูว่ามันดูดกับตัวสายนี้แล้วจะเป็นยังไง แกะเลยนะครับ แกะเลย อุ้ย สายนี้แบบว่า เนื้อดีมากนะครับ เนื้อสัมผัสดีมาก นุ่มมาก นุ่มมาก แกะกล่องเสร็จละ แค่นี้เองนะครับ โอ้ย เป็นสายที่แบบนุ่มมากเลยว่ะ ผิวสัมผัสแบบว่าพรีเมียมมากเลยนะ เอาจริงๆ คือมันไม่เหมือน peakdesign อ่ะ peakdesign มันจะเรียบๆ ตัวนี้จะเป็นแบบมีความมี texture ของลวดลายนะครับ นี่คือตัว หูมัน นี่ก็เป็นแม่เหล็กของมันในตัวนะครับ เป็นแม่เหล็ก แต่ว่าชอบสายมันว่ะ สายมันเนื้อดีมากเลยว่ะ แล้วก็ตรงนี้สกรีนตรง falcam เดิมทีอ่ะมันเอาไว้คล้องคอ แต่ว่า มันจะคล้องเนี่ยรุ่นเดิมเนี่ยมันจะใหญ่มาก ลองเข้าไปดูในของพี่ฉิมก็ได้ I love to go นะครับ search ไป คำว่า falcam Maglink นะ อันเนี้ย โอ้โห อันเบอเริ่มเลยนะครับ แต่ว่า ปีนี้ล็อตนี้ เรียกว่าล็อตนี้แล้วกัน ล็อตนี้เนี่ยทำมาเป็นบางๆ คือเป็น ขนาดเท่ากันทั้งเส้นนะครับ เท่ากันทั้งเส้น แล้วก็สายนุ่มมาก คิดว่า ไม่มีตัวเกี่ยวเสื้อผ้าแน่นอน ทั้งพลาสติกตรงตะขออะไรต่างๆเนี่ย ไม่มีเกี่ยวเสื้อผ้าแน่นอน เสื้อผ้าไม่วิ่นแน่นอน แม้กระทั่งตรงพวกนี้เนี่ยก็ไม่คมอะไรนะครับ คือทำมาออกแบบเนียบมากเนี่ยดูดิ เนี่ยคือลายมันนุ่มมือมากเลยว่ะ แปลกแฮะ ทำมาจากอะไรวะ เดี๋ยวบอกสเปคก่อนนะครับ การดีไซน์ที่ปลดจากปลายนะครับ ป้องกันไม่ให้หลุดโดยไม่ตั้งใจ เขาเรียกว่า anti mistouch รับน้ำหนักได้สูงสุดถึง 60 กิโลกรัม โอ้ย หนักจังวะ เป็นวัสดุ PA66 อ๋อ นี่ครับ วัสดุ PA66 ให้สัมผัสที่ดีแล้วก็เบาเบาสบาย คือมันไม่น่าหนักใช่ไหมสายพวกนี้ แต่ถ้าเกิดว่ามันกลายเป็นสายคล้องคอแบบนี้แล้วเนี่ย มันอาจจะถ่วงคอก็ได้ อันนี้คือแบบเฮ้ยเบาอ่ะ ก็เบาแปลกๆ <laughs> สามารถแปลเป็น Hidden Magnetic แปลงเป็นสายคาดบ่า หากไม่ได้ใช้งาน เฮ้ย เป็นไงวะ ก็คือมันรุ่นให้สั้นลงนะ มันรุ่นให้สั้นลงได้ strap เนี่ยมีความยาว 79 เซนนะครับ 79 เซนถึง 145 เซนเลยเหรอวะ ยาวมากนะ จริงๆเนี่ยแค่นี้คิดว่าน่าจะพอแล้ว แล้วบางคนก็ส่วนใหญ่ก็จะสะพายข้างนะ แล้วก็มันจะห้อยแค่ระดับเอวพอดี แต่อันเนี้ย 145 เซนมันลงไปข้างล่างนะครับ ที่สำคัญนะครับ ประกันศูนย์ 1 ปีนะครับ จากทาง Falcam ก็คือตัวแทนจำหน่ายของ Alpha Move นี่แหละนะครับอ่ะมาดูว่าประกอบยังไง จริงๆในตัวเนี่ยที่บอกว่ามี 4 อันถูกแล้วนะครับ ในชุดเนี่ยมันบอกว่ามีตัวเขาเรียกหูมัน 4 อัน แล้วก็ strap นี้2อันคือติดมาอยู่แล้ว อันนี้คือ strap 2 อันติดมาอยู่แล้วนะครับ แล้วก็อันนี้แหละที่บอกว่าออกมา 4 อัน เฮ้ยมันดึงออกมาง่ายมากแล้วมันจะติดได้ไหมนะครับติดมากับสาย 2 อัน แล้วก็มีอะไหล่อยู่ในถุงอีก 2 อัน รวมเป็น 4 อัน หมายความว่าชุดแรกเนี่ยเราติดกับกล้องตัวที่ 1 ได้ และชุดที่ 2 ติดกับกล้องตัวที่ 2 ตัวอย่างอันนี้คือเป็น Canon R8 นะครับ Canon R8 ที่ติด Small Rig ด้วยนะครับ ก็จะมีน้ำหนักระดับหนึ่งนะครับ น้ำหนักเนี่ยคือบวกจากตัว body กับเลนส์ไปนิดนึงนะครับ น่าจะประมาณก็ยังไม่ถึงโลนะยังไม่ถึงโลอ่ะวิธีใช้ก็คือคล้องหูอันนี้เข้าไปก่อน อันนี้ดูเป็นเหมือนเชือกเลยอ่ะ มันไม่เหมือนพลาสติกหรืออะไรนะ มันดูเหมือนแบบ โอท็อปอ่ะเหนียวเหนียวเลยมันเหนียวเหนียวเลยนะครับ ก็คล้องเข้าไป อ่ะเอาแค่นี้ครับ ลักษณะมันแค่นี้ อ่ะจบแล้ว นี่คือหูเอาไว้อย่างนี้ก่อน ก็บอกแปะก็แปะเข้าไป แปะงี้ ดูซิเป็นไง เฮ้ย เออว่ะ ก็ง่ายนะครับ เสร็จแล้วเหรอ แค่นี้เสร็จแล้ว ลักษณะมันก็จะเหมือนตัวของ peakdesign ที่มันจะต้องแคปเข้าไปนะครับ เฮ้ย แต่ตอนนี้หลุดไม่ยากว่ะ เอ้ย หลุดไม่ง่าย หลุดไม่ง่าย ทำไมมันหลุดไม่ง่ายวะ อ๋อ เพราะว่าไอ้ตัวนี้มันเซาะร่องเข้าไป โอ้โห ในรีวิวไม่เห็นเนาะ อันนี้คือเซาะร่องเข้าไป เวลาจะใส่ก็คือ ก็แปะเข้าไปอย่างนี้ มันไม่ได้ดูดปั๊บเข้าไปนะ ก็เอาให้มันตรงๆหน่อย เฮ้ย ไม่หลุดง่ายว่ะ เออว่ะ ไม่หลุดง่าย เสร็จแล้ว คราวนี้มันจะหลุดไหม เอามือลองกันนะ เสียว เว้ย ไม่หลุดฮะไม่หลุดไม่หลุดอันนี้ก็คือเป็นสายแบบเกือบที่จะสั้นสุดนะครับจริงๆมันก็ลงมาสั้นได้อีกเยอะเลย เอ๊ะแต่ว่าแล้วมันจะดึงยังไงวะโอ้ยดึงหนีเลย ดึงได้เลยครับ แล้วเวลาจะเก็บ ไงวะอ๋อก็รูดขึ้น โหนี่รูดมาได้ง่ายมากนะครับ เวลาต้องการเอาลงใช่ไหมครับก็ดึงลง โอ้โห จากเมื่อก่อนนี้เราแบบว่าเราไม่อยากที่จะ ยุ่งอะไรกับมันอะเพราะว่ามันยากนะครับ อันนี้คือคล้องนี่ถึงสะดือเลยนะแต่ว่าถ้าเกิดใครจะคล้องด้านข้าง ถ้ามันยาวไปก็ดึงขึ้นดึงขึ้น ดึงขึ้นอย่างนี้ ก็กะระดับให้มันใกล้เคียงกันจะได้สวยๆ ถ้าใครจะสะพายข้างก็สะพายข้าง หรือบางคนจะสะพายแบบนี้ นะ เพราะว่าสายมันเล็กครับ สายตรงเนี้ยแล้วมันเล็กเท่ากันทั้งสาย เนี่ยมันเล็กเท่ากันทั้งสาย เท่ากัน มันก็เลยไม่เกะกะ นะครับ แล้วก็ตัวนี้ไม่ต้องไปทำหนานุ่มคล้องคออะไรเพราะว่าตัวสายเนี่ยมันเป็น PA ที่นุ่มอยู่แล้ว นะครับสายเนี่ยเป็น PA ที่นุ่มอยู่แล้วมันก็ ไม่บาดเสื้อไม่บาดเนื้อ อะไรอยากให้ดูตรงนี้ใกล้ๆอีกทีนะครับ เนี่ย หลุดยากนะ ตอนแรกดูดีไซน์แล้วแบบเฮ้ยมันหลุดง่ายเปล่าวะ ถามน้องชนใน Alpha Move บอกเฮ้ยมันหลุดง่ายไหมครับเนี่ย มันดูแปลกๆแต่จริงๆแล้วมันดูโอ้โห เอาออกไม่ยากเอ้ยไม่ง่ายไม่ง่ายเอาออกไงเนี่ยเอาออกก็คือก็ดึงขึ้นดึงด้านบนขึ้น เดี๋ยวนะ ก็ดึงด้านบนขึ้น เห็นไหมครับ โอเคนะครับเนี่ยโอเคเนี่ยคือโอเค เฮ้ย ครับ ข้อดีคือ ปรับได้ง่ายนะครับเป็นแม่เหล็กแล้วก็เบา ส่วนตัวเนื้อสายเนี่ย นิ่มมาก นิ่มมากเป็นวัสดุ PA 66 โอ้โหแล้วก็ตัวนี้รูดมาได้อย่างอิสระนะครับแล้วก็ไม่ได้รูดง่ายอะไรเลย เราต้องดึงอ่ะมันถึงจะเปลี่ยนองศา นะครับ นี่ก็คือตัวหนัง center ที่คอ ตัวนี้ก็เดี๋ยวลองติดใช้เรื่อยๆแล้วเดี๋ยวมีอัปเดตหรือว่ามี การใช้งาน ดีขึ้นหรือว่าเกิดข้อจุกจุกจิกจิกอะไรเดี๋ยวค่อยมาโพสต์เป็นภาพนิ่งบอกกันอีกทีนะครับ